เผยคนเบื้องหลังที่ทำให้เดียน่ากลายเป็นเพื่อนสนิทลิซ่า BLACKPINK ถือเป็นเพื่อนสนิทกันอย่างมากสำหรับลิซ่า BLACKPINK และเดียน่าฟลีโป เรียกว่ามีโมเมนต์ดีๆออกมาให้เห็นตลอด ล่าสุดทั้งสองก็ควงแขนแต่งชุดผ้าไทย ไปทำบุญกันที่จังหวัดอยุธยาอีกทั้งก่อนหน้านี้ที่มีดราม่าของลิซ่าเดียน่าก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเป็นห่วงความรู้สึกของเพื่อนสาวด้วย งานนี้หลายคนเกิดสงสัยว่าทำไมสองคนนี้ถึงรู้จักและสนิทกันได้ อีกตั้งยังถามอีกว่าหรือว่าทั้งสองคนเป็นญาติกันหรือเปล่าเพราะทุกครั้งที่ลิซ่ากลับไทยก็มักจะมีเดียน่านี่แหละที่คอยไปเที่ยวเป็นเพื่อนอยู่บ่อยๆวันนี้มีคำตอบมาฝากทุกคนแล้ว โดยเดียน่าเคยพูดถึงเรื่องนี้ไว้เมื่อสองปีที่แล้วในคลิปช่อง YouTube ไดอาน่าฟลิโป้ได้ลงคลิปชื่อ คิวและเอครั้งแรกของเดียน่าตอบคำถามที่ทุกคนอยากรู้กันมากที่สุด ว่าวันแรกที่เริ่มรู้จักกันเพราะครูก้อย ครูก้อยก็บอกว่าน้องคนนี้เป็นศิลปินเมืองไทยนะ ไปเดบิวต์ที่เกาหลีแล้วครูก้อยก็มีโอกาสบอกลิซ่าลิซ่าก็บอกว่าดูละครเรื่องนี้ของเรา เรื่อง ตามรักคืนใจทำให้ได้รู้จักกันผ่านทางครูก้อย พอกลับมาเมืองไทยก็ได้เจอกันต้องขอบคุณครูก้อยที่พาคนน่ารักๆแบบนี้มาให้รู้จัก ประทับใจทุกอย่างเลยในตัวน้องเพราะน้องเป็นคนน่ารักมากๆใส่ใจความรู้สึกของคนรอบข้างตลอดเวลา ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงในตอนแรกทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ เขาจะอยู่ในวงการนี้ได้อีกนานมากๆ